วิทยุ มอ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมเปิดตำราตั้งวงสนทนาในชุมชนวิชาการ
สวัสดีผู้ชมและผู้ฟังรายการของสถานีวิทยุ มอ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วันนี้กับผม ดอกเตอร์อนุกูล เกตขวัญบุตร นักวิจัยจากศูนย์นวัตกรรมอย่างยั่งยืน คณะการจัดการสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มาพูดคุยกันในหัวข้อ พรีไบโอติก และโพรไบโอติก หลายคนนะครับคงจะได้ยินคำว่า พรีไบโอติก และโพรไบโอติก มานะครับ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่รักในสุขภาพและทานอาหารเสริมเพื่อสุขภาพเนี่ยนะครับ ก็มักจะได้ยินสองคำนี้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายท่านนะครับที่ยังคงสับสนนะครับว่า พรีไบโอติก และโพรไบโอติก เนี่ยคืออะไรนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับ โพรไบโอติก นะครับก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับ เมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นผลดีนะครับ โดยเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีคุณสมบัติทนต่อกรดและด่างครับ สามารถจับที่บริเวณ ผิวของเยื่อบุลำไส้นะครับ แล้วก็ผลิตสารต่อต้านหรือกำจัดเชื้อจุลินทรีย์อื่นๆ รวมถึงก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพได้นะครับ โดยปกติเนี่ยนะครับ ในร่างกายของมนุษย์นะครับ โดยเฉพาะในระบบย่อยอาหารเนี่ยนะครับ ก็จะมีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับ โดยจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหารของมนุษย์เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันสามกลุ่มย่อยนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ กลุ่มที่ใช้แป้งเป็นอาหารนะครับ หรือคาร์โบไลติกแบคทีเรียนะครับ อย่างเช่นแบคทีเรียแลคโตบาซิไลนะครับ ยูแบคทีเรีย บิฟิโดแบคทีเรียนะครับ สองครับก็คือกลุ่ม ที่ใช้โปรตีนเป็นอาหารนะครับ หรือเรียกว่าโปรตีโอไลติกแบคทีเรียนะครับ อย่างเช่น Pseudomonas Proteus Staphylococci และก็ Clostridium ครับ ส่วนกลุ่มที่สามนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ใช้ทั้งแป้งและโปรตีนนะครับ เป็นแหล่งอาหาร อย่างเช่น Enterococci Escherichia coli Streptococci และ Bacteroides ครับ โดยอาหารที่มีตัวโปรไบโอติกนะครับ ที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปนะครับ ก็อย่างเช่นในกลุ่มของนมหมักต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการหมักนมนะครับ อย่างเช่นนมเปรี้ยว โยเกิร์ต หรือคีเฟอร์นะครับ โดย นมหมักเหล่านี้นะครับ ก็จะมีแบคทีเรียในกลุ่ม lactic acid bacteria นะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม Lactobacillus bulgaricus Lactobacillus casei Lactobacillus acidophilus ครับ นะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมี แบคทีเรียอื่นๆ และยีสต์บ้างเล็กน้อยนะครับ โดยเฉพาะในคีเฟอร์เนี่ยนะครับ ก็จะมียีสต์เป็น กลุ่มจุลินทรีย์ที่ หมักอยู่ในคีเฟอร์ด้วยครับ สองนะครับก็คือ ผักดองต่างๆนะครับ อย่างเช่นที่เรารู้จักกัน ใน กิมจินะครับ ก็คือเป็น ผักดองที่อุดมไปด้วยโปรไบโอติกในกลุ่ม lactic acid bacteria นะครับ อย่างเช่น Lactobacillus brevis Lactobacillus plantarum นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีแบคทีเรียอื่นๆนะครับ อย่างเช่น Flavobacterium และก็ Pseudomonas ด้วยครับ สามนะครับก็คือชาหมักนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในนามของคอมบูชานะครับ ซึ่งในชาหมักเนี่ยก็จะเป็น อาหารที่อุดมไปด้วยโปรไบโอติกนะครับ ทั้ง แบคทีเรียนะครับ แล้วก็ยีสต์ต่างๆนะครับ โดยแบคทีเรียที่เป็นองค์ประกอบในคอมบูชาเนี่ยก็จะได้แก่กลุ่มอะซิโตแบคเตอร์นะครับ แล้วก็จะมียีสต์ที่ เอ่อเป็นองค์ประกอบนะครับ ก็คือ Saccharomyces luwitschii นะครับ แล้วก็ Saccharomyces cerevisiae นะครับ ซึ่งการทานอาหารที่มีโปรไบโอติกเข้าไปเนี่ยก็จะช่วย ส่งเสริมให้เชื้อแบคทีเรียที่ดีในร่างกายเนี่ยมีมากขึ้นครับ โดยบทบาทของโปรไบโอติกในร่างกายนะครับ ก็จะมีส่วนในการป้องกันไม่ให้เชื้อก่อโรคเนี่ยนะครับ จับบริเวณผิวของเยื่อบุลำไส้ครับ แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อฉวยโอกาสในร่างกายนะครับ ทำให้รักษาสมดุลของจุลินทรีย์ในร่างกายนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ก็ยังช่วยกระตุ้นระบบการย่อยอาหาร โดยการสร้างเอนไซม์ที่ค่อนข้างหลากหลายเนี่ยออกมาย่อยอาหารครับ ทำให้ระบบการย่อยอาหารเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ และนอกจากนี้นะครับ ก็ยังเหนี่ยวนำการกระตุ้นการตอบสนองต่อภูมิคุ้มกันครับ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ แล้วพรีไบโอติกหลักคืออะไร พรีไบโอติกนะครับ มีนิยามว่าเป็นอาหารชนิดหนึ่ง เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ซึ่งร่างกายไม่สามารถย่อยและดูดซึมได้ที่บริเวณลำไส้เล็กครับ อาหารเหล่านี้นะครับ จึงสามารถเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ได้ใน รูปที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ และก็จะถูกย่อยสลายโดยเชื้อแบคทีเรียโปรไบโอติกนะครับ บริเวณลำไส้ใหญ่นะครับ และดูดซึมเข้าไปในร่างกายครับ โดยโปรไบโอติกที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปนะครับ ก็อย่างเช่นกลุ่มของโอลิโกแซคคาไรด์นะครับ และก็อินูลินครับ แล้วโปรไบโอติกมีใน อาหารชนิดใดบ้างล่ะ ครับ อาหารที่มีโปรไบโอติกนะครับ ที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปก็มีอย่างเช่น ข้าวสาลีนะครับ ข้าวบาเล่ กล้วยนะครับ แอปเปิล กระเทียม หน่อไม้ฝรั่ง และก็ธัญพืชครับ ซึ่งการทานอาหารที่มีพรีไบโอติกเหล่านี้เข้าไปในร่างกายเนี่ยก็จะช่วย ทำให้ ร่างกายเนี่ย มีสุขภาพที่ดี โดยประโยชน์ของพรีไบโอติกเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยปรับสมดุลของแบคทีเรียที่ดีในลำไส้นะครับ เนื่องจากว่าพรีไบโอติกเป็นเป็นอาหารของโปรไบโอติกนะครับ เมื่อแบคทีเรียที่ดีมีจำนวนมากกว่าแบคทีเรียที่ไม่ดีเนี่ย ก็จะทำให้เกิดสมดุลที่ดีเกิดขึ้นครับ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมสุขภาพนะครับ ให้ระบบทางเดินอาหารของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีครับ และนอกจากนี้ก็ยังช่วยส่งเสริมการสร้างระบบภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังมีเทคโนโลยี ชนิดใหม่นะครับ ซึ่งเราได้ยินกันว่า ซินไบโอติกครับ ซินไบโอติกนะครับ ก็คือการนำพรีไบโอติกและโพรไบโอติกเนี่ยมารวมกันไว้ในผลิตภัณฑ์เดียวกันนะครับ ซึ่งเมื่อเราทาน ตัวซีนไบโอติกเนี่ยเข้าไปนะครับก็จะยิ่งมี ช่วยเสริมกันนะครับ ทำให้เรามีจุลินทรีย์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับและนอกจากนี้เราก็ยังมีอาหารของจุลินทรีย์เนี่ยเข้าไปด้วยพร้อมกันครับก็จะทำให้เกิดสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ได้ดียิ่งขึ้นครับ และการทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับทานอาหารให้ครบห้าหมู่และหลากหลายเนี่ยก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมร่างกายให้สุขภาพให้มีสุขภาพที่แข็งแรงครับซึ่งก็เป็นการนำตัวพรีไบโอติกโพรไบโอติกเข้าไปในร่างกายครับ หากท่านผู้ชมหรือผู้ฟังนะครับมีข้อสงสัยหรือมีแลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างไรนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับตามที่อยู่ตามแฟนเพจของศูนย์นวัตกรรมอย่างยั่งยืนที่โชว์ไว้ในหน้าจอเนี่ยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ